ในการทำงานกับโปรแกรมนะฮะ อะไรก็แล้วแต่นะฮะเมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะบันทึกเอาไว้นะครับเพื่อที่เราไปใช้งานนะฮะสำหรับ PowerPoint แล้ววิธีการที่จะบันทึก presentation นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับวิธีการคือเราไปที่เมนูไฟล์นะฮะเสร็จแล้วใช้คำสั่ง save นะครับใช้คำสั่ง save เนี่ยเราจะเห็น dialog box ของ save as ในกรณีที่ท่านไม่เคยบันทึกมาก่อนเนี่ยนะครับท่านจะเจอ dialog box แต่ถ้าหากว่าท่านบันทึกไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อท่านคลิกที่ save เขาก็จะ save ให้ทันทีนะครับคือบันทึกให้ทันทีนะครับทีนี้ในกรณีที่เราไม่เคยบันทึกมาก่อนนะครับต้องบันทึกครั้งแรกเลยเนี่ยนะฮะเราจะพบกับ dialog box ที่ชื่อว่า save as นะครับที่ dialog box เนี่ยนะฮะ ให้ท่านเลือกนะครับซึ่งปกติเนี่ยท่านเก็บ ต้องการจะบันทึกไว้ที่โฟลเดอร์ไหนหรือว่าตำแหน่งไหนใน hard drive นะครับอย่างเช่นปกติแล้วเราก็จะเก็บไว้ที่ my document เราก็จะคลิกที่ my document นะฮะซึ่งปกติเราจะอยู่ที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยในช่อง file name นะครับเราก็พิมพ์ชื่อลงไป ติดกันเลยนะครับไม่ต้องมีนามสกุลนะฮะพิมพ์ชื่อลงไปอย่างเดียวเสร็จแล้วก็คลิกที่ save เขาก็จะบันทึกไว้ให้เรานะครับอันนี้คือวิธีการ save นะครับส่วน ที่ท่านเห็น save as type นะครับตรงนั้นปกติแล้วเราจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเราต้องการจะบันทึกเป็น presentation นะครับเมื่อท่านใช้งาน คล่องขึ้นเก่งขึ้นท่านสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ตามความต้องการ ที่เหมาะสมกับงานของเรานะฮะโอเคครับนี่คือการบันทึก ไฟล์ presentation ใน PowerPoint ครับ